ทุบข้างในอีกเบล ตรงปลายจมูกมันอีกโอ้ยอันตรายเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเอาออกมาปุ๊บปากมันออกมาเลย เดี๋ยว ไปก่อน
มันเอาขามันลงอ่ะ
ทุบข้างในอีกเบล ตรงปลายจมูกมันอีกโอ้ยอันตรายเลยวะ เออให้มันเล่นตัวใดก่อนเออจังน้อยเอาท่านอีกเบลเบลอีกก้อนหนึ่งเลยเอาพูดไปเอาพูดเลยเออ ท่านอีกท่านอีกเบลเบลท่านอีก อ่ะขวบปอดมึงเอ้ย ของอย่าของมีบ่อยากนี่แหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ปากมาเออทุบทุบตันไปเลย เดี๋ยวต้องไปฉีดปากมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเอาออกมาปุ๊บปากมันออกมาเลย
ห้องนี้ให้เฝ้าให้ห้องให้ทุกเฝ้า
ตีมองข้างล่างจมูกมันอ่ะเบลเออเออมองนั่นแหละ
มึงนอนลงมึง
อ่าเดี๋ยวไปขีดปากมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
มันเอาขามันลงอ่ะ
นอนลงอะไรแล้วมานอนลง นอนลงแบบนี้บอกเนาะ
อืม
ทุบอีกลองทุบอีก นิดเดียวอ่ะ อย่าหน้ามึงมั่งกับมาเลยเนาะ นอนลงหนูนอนลงนอนลงหนูเอ้ย ทิดหูนิดเดียวอ่ะ
ผมยังขับข้อเลยพี่
โอ้ยมึงเนาะ โอ้ย กาสิจื้อ นี่ ครับ เออ สภาพนะครับ น่าจะเจ็บไปเยอะนะครับถ้าเป็นคนก็บอกได้ง่ายกว่า นะครับ แค่นอน เฉยๆเราดึงออกให้ได้แต่นี่เขางัดงัดนะครับ อันตรายนะครับอันตรายหมูคอติดนะครับแม่พันธุ์ด้วยน่าจะเจ็บไปเยอะนะครับเดี๋ยวจะอาบน้ำให้เขาอีกรอบนึงนะครับ ให้เขาคลายเครียด อาการตอนนี้ที่สังเกตได้นะน่าจะเจ็บ เท้าหน้าขวานะครับน่าจะ ถูหรือออกแรงนะครับแต่ดีนะครับ หอบมากเลยอ่ะ เห็นก็หน้ามันกินเลย กินเบาละ มันมันยังไม่หิวนะมันตกใจอยู่ดีจะไม่ตายนะครับเนี่ย ถ้าติดตอนไม่มีคนนะครับแต่ถ้าไม่มีคนมันก็ไม่ไม่ติดนะครับมันมาแย่งอาหารเรากินนะครับตัวนี้อันตรายนะครับ โอ้ หมูนะครับคอติดแม่พันธุ์นะครับกำหนดคลอดเดือนหน้านะครับสิงหา อีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับไม่รู้จะมีผลกระทบอะไรต่อลูกไหมนะครับตัวนี้ โอ้เจ็บขา โอเคน่าจะฟื้นได้นะครับภาวนาให้ ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ ปัญหาคือเอาคอมามุดกินอาหารของเพื่อนนะครับ แล้วเจ็บ เราต้องทุบข้างหน้าออกเลยนะครับไม่งั้นถ้าไม่ออกเราก็ต้องตัดเหล็กนะครับ โชคดีได้แค่ทุบบล็อกนะครับมันง่าย อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไป ทำงานต่อกันนะครับโอ้อันตรายนะครับระวังด้วยนะครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูระวังอาการแบบนี้นะครับดูครับยังเจ็บขาหน้าอยู่นะครับ หอบด้วย หลังจากยืนสั่นประมาณสักสองถึงสามนาทีก็นอนลงแล้วนะครับ สั่นเลยนะครับอันตรายนะครับอันตราย เรารู้จุดอ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวตรงกลางแล้วผมจะเอาเหล็ก ครอบตรงไปลงไปนะครับ เชื่อมต่อลงไป ป้องไม่ให้เขา เอาคอเข้ามาแล้วนะครับอันตรายมากเลย ตอนมามันไม่เป็นไรนะครับพอเวลามันมาแรงๆมันติดนะครับส่วนมากจะติดตรงหูนะครับพวกหมูติดซอกนะครับตรงหูหลังพอมันมาปั๊บนะครับเอากลับคืนไม่ได้นะครับติดหู หวังว่าจะไม่เป็นมีผลกระทบต่อลูกนะครับวันนี้ โชคดีที่มีคนอยู่นะครับถ้าไม่มีคนอยู่รับรองว่าตายแน่นอน นะครับแต่ถ้าไม่มีคนอยู่มันก็ไม่ติดนะครับมันมันชอบมากินตอน อ่ามา มุดตอนกินอาหาร พรุ่งนี้ต้องซ่อมบำรุงตัวนี้ต่อไป นี่นะครับการเลี้ยงหมูมีอุปสรรคตลอดนะครับต้องเฝ้าระวัง